สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Channel Fanboys วันนี้มีกัน3ชีวิต เพราะว่าเพื่อนๆเริ่มไปเที่ยวกันแล้ว เริ่มหยุดปีใหม่กันแล้ว
คนหนึ่งก็หนีไปไหนก็ไม่รู้ อีกคนหนึ่งก็ประชุมไม่เสร็จ
แต่วันนี้เรามี Behind the Scene ที่จะมาดูกัน
เชิญจ้า
เพราะว่าแฟนช่องแนะนำมาบอกพี่ต้องดูนะ Behind the Scene
จริงแล้วเราก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้มาก เราอยากจะดูทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้
ถูกต้อง
งานไปดูเลยไหม
ไปจ้า
ไปจ้า
อุ้ย
ไป
เฮ้ยอ๋อ
เบาลง
ดีสักขวดไม่เหลือเลย
กดดันมากเหลือโคตรสุดท้าย
ดีคนแรกเหรอ
ความยากที่สุดก็คือการกดให้หมอจริง
จริง
ลงมา เติมครับ เติมครับ เติม
ไม่ได้เติมให้หล่อด้วยใช่ไหมพี่อ๊อฟเนี่ยอย่างนี้เลอะปะอย่างนี้เลอะปะ
เลอะ
จริงเหรอแล้วทำไมในกล้องจริงมันไม่เลอะวะเอาเล็บดำไหม
เออยากจริงนะทำให้หมอ drop นี่ยากนะ
กูบอกแล้ว
พี่ออฟต้องมาทำเองเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบ มันกินไม่ได้เหรออ๋อได้ครับได้ขอบคุณครับพี่
ไม่ได้คิดมาก่อนด้วยว่าจะมันขนาดนี้
ไม่คิดมาก่อนด้วยว่าจะลงบ่อน้ำตรงนั้นเพราะแม่งไกลมากไม่ต่อยตรงนี้ แต่ว่าไปจมบ่อน้ำตรงนู้น
แต่ว่าตอนดิวไปก็ดิวเป็นซีรีส์รักโรแมนติก
แอคชั่นนิดหน่อยแอคชั่นนิดหน่อย
ก็นึกว่านิดหน่อยมันว่าเยอะตรงไหนล่ะ
คือเปิดมาซีนนี้เลยทุกคนก็งงเอ๊ะนี่กูดูถูกเรื่องหรือเปล่าวะ
แต่ว่าพี่หมอกคน bad ไง
เคยเข้ามาไหม
นึกว่าแบบ
ไม่เคยครับ
เห็นตอนเดินเข้าถอยหลังเข้าเนี่ยใช่ไหม
ใช่พี่ทีมงานบอกว่ามันเป็นเคล็ดปะผมไม่รู้ว่ามันคือเคล็ดอะไรหรอ
เคล็ดว่าแบบว่าเดินออกไงทำท่าเหมือนเดินออก
อ่า
เธอฉันว่าขุนมันเยอะไปนะหมี
พักก่อน
แต่ตอนนี้คลีนก่อน
เราจะไปคีนหน้านะครับ
อุ้ย
เอาเดซี่ลูก
โอ้ เฮ้ย
ทำไร
อะไรอย่างนั้น เอ็นดูเขาเบอร์โตมาก
ต่อไปก็คือ
ก็แรงเกิน
มาเช็คเหงื่อให้ที
นะ
อันนี้ป้ายอันนี้ป้ายอันนี้ป้าย
พร้อมพี่โอมาสั่งมาได้เลย
โอเคเวลาถ่ายจริงนะคะ
Action พี่เดชเลยลงรถพี่ทีเบียร์แต่มอไซค์ก่อนมอไซค์ก่อนมอไซค์หนึ่ง
โอ้โหอันเนี้ยเก่งนะ
ใช่ มอไซค์สองคันพี่ตาย มาไป มอไซค์คันที่สาม
blocking
และสุดท้ายที่หมอกเข้า เดี๋ยวเราซ้อมคิวกันเราไม่ต้องอะไรเลยยืนเฉยๆเพราะว่ารถอะเราไปไหนไม่ได้แล้วรถมันจะหนีพี่เอง นี่ช็อตแรกที่เราจะถ่ายก็คือช็อตที่รถวิ่งเข้ามาหากล้องจอดถ่ายก่อนหมดเลย
อุ๊ยฉันเห็นคนนั้นคุ้น
อุ้ย
อ๋อดีอะไร
โอ้ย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  โอ้ย
ดูดิน่ารักเชียว
มันก็มันแนบกับหูหมดแล้วนะ
คือหมวกใหญ่
มาก
หัวหมอเยอะมากอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จากที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นว่ารักนั้นเป็นอย่างไร อาจไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยใจ
เธอเหมือนประตูวิเศษพาฉันไปพบเจอโลกใบใหม่
ที่ไม่เห็นก็ได้เห็นด้วยใจ
จับมือเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนไปมากมาย
ลา Twilight คิวที่ 10 คิวที่ 10 นะครับลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่อง Last Twilight นะครับ ภาพนายไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คำว่ารักมันก็ชัดในใจเพราะเธอ
ว่าและพาคิน ลันลอด
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักจริง
มากเลยอ่ะ
เธอฉันพูดผิดที่ไหน
ว่า
การดู เขาเรียกอะไรนะ behind the scene ของเรา มันจะต้องมีการเบะปาก
มี
ฉันไม่เชื่อว่าหมอจะแกล้งเช็ด อะไรนะเช็ดรอยเปื้อนออกจากหน้า
มันเคี้ยวแหละ
จงใจ
เธอพูดถึงนี่สตาร์ลิมปิก
ยังไง
ฉันกับลุงก็นั่งข้างกันใช่ไหมแล้วฉันก็แบบถือกล้องไงฉันก็ถ่ายรูปปั๊บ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 แล้วก็เช็ครูปลุงลุงดู headband หมอ ลุงก็กรี๊ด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 แกก็แรงเกิน
<laughs>
แม่
แล้วแบบ
นอกหน้านะ
แล้วคือกว่าจะแบบจะถอดเมมใช่ไหมจะถอดเมมเอาเมมมาเสียบกว่าจะทวิตลุงเอากล้องเอามาถ่ายจากเอามือถือมาถ่ายจากกล้องฉันเลยทวิตเดี๋ยวนี้ ก็ประกาศให้โลกรู้ว่าแรงขนาดไหน
เออ
แล้วเขาก็เปลี่ยนหัวกันไปเปลี่ยน headband ไปเปลี่ยน headband กันมางง
กลัวชาวบ้านเขาไม่รู้มั้ง
อืม
นี่เราไม่ใช่มีแค่คู่นี้นะ
อุ๊ย
คุณภาคิน
อุ๊ย อันนี้ก็กลิ่นแรงอยู่นะออกกงออกัสเนี่ย
มันต้องมีอะไรใช่ไหม
ฉันงงนะฉันงงนะ
ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ตัวของพี่ไนท์เนี่ย
พอใจหรือออกัส
คู่ใครกันแน่
ไนท์พอใจหรือไนท์ออกัสเอาดี
นั่นสิ
หรือจะออกัสไนท์
อุ๊ย
ๆอุ๊ย
ไม่รู้ฉันต้องตามดูต่อไป
ก็ไม่แน่ ใช่ พวกเราจับตามองอยู่นะจ๊ะ
เนาะเนาะ จับตาดูเธออยู่
ใช่
โอเคงั้นสำหรับ Behind the Scene EP 1ไว้ประมาณนี้ไหม
ได้จ้า
แล้วเดี๋ยวเราดู EP 2 3 4 กันต่อเลยนะครับโอเควันนี้นะครับ EP 1 กับ Behind the Scene ของ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย